และผ่านมาห้าวัน ตอนนี้น้ำหนักผมอยู่ที่ สวัสดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง REAL NONT วันนี้เรามาทำ challenge กินแต่ไข่ต้มเป็นเวลา ห้า วัน ตอนนี้น้ำหนักผมอยู่ที่ หกสิบเจ็ด กิโลกรัม มาดูกันว่าอีก ห้า วันข้างหน้าน้ำหนักผมจะลดลงเหลือกี่กิโล และจะเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของผมบ้าง นี่คือไข่ต้มวันแรกของ challenge ผมจะกินแค่สามฟองนะครับ กินกันนะครับ ฟองที่สองครับ อืม ฟองที่สาม คำแรกที่ผมกินเข้าไปคือมันมันและอร่อย แต่มันฝืดคอไปหน่อย ผมต้องการน้ำ ผมต้องการน้ำอย่างมาก เข้าสู่วันที่สอง เป็นเช้าที่สดใส แต่หน้าตาผมอาจจะไม่สดใส การดื่มน้ำตอนเช้านั้น จะทำให้เราสดชื่น และยังช่วยให้ระบบเผาผลาญเราทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น ต่อไปเป็นการออกกำลังกายตอนเช้า สามท่า สามเซต สิบครั้ง เพื่อกระตุ้นระบบเผาผลาญนิดนึง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง วันที่สองครับ กินไข่ต้มสี่ฟอง ต่อด้วยฟองที่สอง ฟองที่สาม ฟองที่สี่ เข้าสู่วันที่สามของการกินไข่ต้ม อืม บอกเลยว่ามันเริ่มจะไม่อร่อยแล้ว ใจหนึ่งก็ท้อ แต่อีกใจหนึ่งก็ต้องไปต่อ อดทนเข้าไว้แล้ว ดูจากสีหน้าแล้วคือมันไม่อร่อยเลย เฮ้ย สู้ต่อไป ในที่สุดก็ถึงฟองสุดท้ายกินครับ เข้าสู่วันที่สี่ ผมพยายามจะ enjoy กับการกินไข่ต้มให้ได้มากที่สุด โดยการให้กำลังใจว่าวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว สู้ต่อไปทาเคชิ ไข่ต้มวันที่ห้า ลุย เอาละวันนี้ผมรู้สึกว่าผมมีกำลังใจในการทำ challenge นี้ เพราะมันเป็นวันสุดท้ายของ challenge ในการกินไข่ต้มของผม ผมรู้สึกว่าวันนี้รสชาติไข่มันจะอร่อยเป็นพิเศษเลย อืม กินเข้าไป อืม จบลงแล้วสำหรับคอนเทนต์กินแต่ไข่ต้มเป็นเวลา ห้า วันนะครับ มาดูกันซิว่าตอนนั้นตอนที่น้ำหนักผมหนักอยู่ที่ หกสิบเจ็ด กิโลกรัม และผ่านมา ห้า วัน ตอนนี้น้ำหนักผมอยู่ที่ หกสิบสาม กิโลกรัมครับผม ถือว่า challenge ประสบความสำเร็จ และสิ่งที่เกิดขึ้นกับร่างกายผมหนึ่งเลยก็คือ ผมรู้สึกว่าพุงผมยุบลงและรู้สึกว่าตัวเบามากยิ่งขึ้น สองคือรู้สึกว่ากินแล้วมันอิ่มง่าย อาจจะเกิดจากการที่เรากินแต่ไข่ต้มทำให้กระเพาะอาหารเรามันหดตัวลงทำให้กินอิ่มง่ายมากยิ่งขึ้น สามคือรู้สึกว่าเราได้กินน้ำมากยิ่งขึ้นแล้วทำให้ดูครับ หน้าผมมันรู้สึกว่ามันใสมากยิ่งขึ้นนะ ผมรู้สึกได้เลยนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ